ถ้าเธอมีคำถามเรื่องราวที่อยากรู้ ก็ลองเข้ามาดูที่ InvestStory
สวัสดีครับครูก๊อตรัตนชาติสารโปครับ
ครูฟ่งเฉลิมขวัญวงศ์พาณิชย์ค่ะ
ครับพวกเราสองคนครับเป็นครูตัวเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่งอนขี้เหล็กครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ พวกเราสองคนครับมีความเชื่อที่ว่า ห้องเรียนการเงินครับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่กับนักเรียนทุกคนครับ แม้โรงเรียนของพวกเรานะครับจะอยู่ในชนบทที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ แม้ว่านักเรียนของพวกเรานะครับจะเป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ครับที่คุ้นชินกับความยากจนครับมีผู้ปกครองที่หาเช้ากินค่ำทำงานในไร่ในสวนครับ พวกเรามาวันนี้นะครับ พวกเรามีความสุขมากครับแล้วก็อยากชวนทุกคนครับไปรับรู้ความสุขนี้ด้วยกันครับ ว่า สิ่งที่เป็นแสงไฟเกิดขึ้นในดงดอยอันมืดมิดที่ห่างไกลนั้น มันคืออะไรครับ แล้วก็มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับในห้องเรียนการเงินของพวกเรานะครับหลังจากนะครับจบค่ายกระบวนกรสอนลงทุนนะครับในรุ่นที่หนึ่งเราสองคนครับก๊อตกับฟงนะครับกลับไปโรงเรียนด้วยหลากหลายคำถามครับในหัวเฮ้ย เราจะเอาไปปรับใช้ยังไงวะ เฮ้ย เราจะไปเปิดวิชาใหม่เนี่ยนักเรียนจะสนใจไหม เราจะออกแบบการสอนยังไงให้มันง่ายกับใกล้ตัวนักเรียน แล้วก็ อีกหลากหลายคำถามที่มันมาจากภายนอกอะครับมันรู้สึกว่ามันมาเขย่าความตั้งใจของพวกเรามากเลย มันมีคำพูดพวกนี้ครับ
เด็กแม่งอนจะเรียนการเงินไปทำไม พวกหนูไม่มีเงินลงทุนนะครู ได้เงินไปโรงเรียนวันละยี่สิบบาท เงินจะออมยังไม่มีเลย แม่หนูยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่เลย เด็กเหล่านี้เขาจะเรียนเรื่องการเงินการลงทุนไปทำไม มันเป็นเรื่องไกลตัว สอนเรื่องการเกษตร สอนเรื่องทักษะชีวิตประจำวันไม่ดีกว่าหรอ
แต่ด้วยความเชื่อครับของพวกเราที่เชื่อว่าเฮ้ยห้องเรียนการเงินมันต้องเกิดขึ้นได้ทุกที่ กับนักเรียนทุกคนสิ เรามองว่าหลากหลายปัญหาครับในสังคมเนาะปัญหาหนี้สินปัญหาความยากจนหรือแม้กระทั่งความเหลื่อมล้ำในสังคมครับ มันเกิดจากการที่เขาเข้าไม่ถึงความรู้ชุดนี้ความรู้เรื่องการเงินและการลงทุนครับ มันจะดีกว่าไหมครับที่นักเรียนได้พลาดในห้องเรียน แล้วเขามีมุมมองใหม่ๆเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่ไปป้องกันปัญหาที่มันจะเกิด จากทางการเงินหรือว่าความผิดพลาดทางการเงินของเขาในอนาคตครับ พลาดในห้องเรียนเปลี่ยนมุมมองครับ ประเด็นแรกครับ ผ่อนแล้วดีกี่โมง ผ่อนไปใช้ไปสะดุ้ง ผ่อนไปใช้ไป มันปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการผ่อนนะครับมันคือการจัดการการเงินอย่างหนึ่งของใครหลายๆคนครับ รวมถึงนักเรียนของพวกเราด้วยครับ
ครูครูแม่หนูซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ใหม่ค่ะ ผ่อนเดือนละพันแปดเอง
เพื่อนอะซื้อมอเตอร์ไซค์มา พันแปดร้อย ผ่อนสองปีเนาะยี่สิบสี่เดือน หนึ่งพันแปดร้อย คูณยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นกว่า เฮ้ยครู ทำไมมันเยอะมากขนาดนี้แม่หนูบอกว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้สองหมื่นแปดเองนะ
อ่าเห็นไหม สองหมื่นแปดพัน แต่เราต้องจ่าย สี่หมื่น นะครับนี่แหละคือดอกเบี้ยครับที่เราต้องจ่าย เราสามารถจ่ายดอกเบี้ยให้มันน้อยลงได้นะแต่ว่าเราอาจจะต้องวางแผนทางการเงินเราอาจจะต้องเพิ่มเงินดาวน์ที่มันสูงขึ้นครับ อีกประเด็นครับที่มันเป็นปัญหาในโรงเรียน การลงทุนหรือการพนัน นักเรียนแยกไม่ได้ครับ
ครูครูลงทุนไม่กี่บาท ตูมตามได้ซื้อมือถือใหม่แล้วอะ
อ่ะ งั้นเรามาดูกันว่ามันคือการลงทุนจริงไหมลองมาดูองค์ประกอบนี้ครับ เฮ้ยการปั่นสล็อตไม่มีสินทรัพย์ให้เราเลยนะ ไม่มีแม้กระทั่งข้อมูลที่จะให้เราศึกษาเลยว่าเออจะศึกษาจากไหนอะปั่นสล็อต
จริงเนาะครูเล่นแต่ละครั้งก็ไม่รู้เลยว่าจะได้หรือจะเสียเพราะอะไร
อ่านี่แหละ คือตอนที่เพื่อนเขาเล่นได้ใช่ไหม เขาก็จะมาบอกเราแหละมาอวดเราเฮ้ยฉันเล่นได้ แต่ตอนเสียครับ ตอนเสียมีใครจะมาบอกเราไหม ลองถามเขาดูสิ เออ นะครับ และแสงไฟที่มันเริ่มขึ้นมาครับแสงไฟที่มันเริ่มส่องสว่างขึ้นมากับพวกเรา มันมีวันหนึ่งครับโรงเรียนมีกิจกรรม นะครับคุณครูต้องไปทำกิจกรรมครับแล้วก็นักเรียนจะต้องอยู่กับครูประจำชั้นครับ แล้วเราเลยใช้โอกาสนั้นครับสองคนในการออกแบบกิจกรรมทั้งวันครับในชื่อ Mini Money Camp เราทดลองออกแบบกิจกรรมนะครับเพื่อให้นักเรียนได้ทดลองตัดสินใจครับใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันเราอยากรู้ว่าเขาใช้จ่ายยังไง นะครับเราพาเขาไปเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินครับ ผ่านกิจกรรมที่รุ่นหนึ่งเราช่วยกันออกแบบชื่อว่าสะพานเศรษฐี พอกิจกรรมเล่นกิจกรรมวันนั้นเสร็จครับ เฮ้ยนักเรียนสนุกกับเรื่องการเงินมันเป็นสิ่งที่ว้าวกับเรามากนักเรียนมีความสุขและมันท้าทายนักเรียนครับ พอจบกิจกรรมอะครับ นักเรียนมีนักเรียนเดินมาถามเราว่าครูครับ ถ้าผมจะลงทุนในหุ้นผมจะต้องทำยังไงบ้าง เรารู้เลยว่าวันนั้นกิจกรรมของเราจบครับ Mini Money Camp แต่การเรียนรู้ของนักเรียนพร้อมที่จะไปต่อกับเรา วันนี้ที่เรารอคอยครับวันที่เราเปิดห้องเรียนการเงินแล้วมีนักเรียนสนใจมาสมัคร เราชื่อวิชาว่าห้องเรียนการวิชาการเงินและการตลาดดิจิทัลครับ เราใช้วิชานี้ครับเป็นพื้นที่พูดคุยกันระหว่างครูเนาะกับนักเรียนที่สนใจเรื่องการเงินนะครับ เราเล่นบอร์ดเกมครับเราเล่นเกมทางการศึกษาที่เกี่ยวกับการเงินครับเราใช้แอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ พานักเรียนคำนวณนะครับเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของการชำระงวดรถงวดบ้าน นะครับชื่อแอป Happy Money นะครับของทาง SET นะครับนอกจากนั้นครับเราเชื่อมโยงเข้าสู่ในชีวิตนักเรียนเราพานักเรียนทำผลิตภัณฑ์ชื่อกลิ่นดอยครับกลิ่นดอยเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรครับชื่อกลิ่นดอยแล้วก็พาเขาขายออนไลน์ครับนอกจากนั้นครับเราก็ยังออกแบบบอร์ดเกมร่วมกันกับนักเรียนครับสองคนไม่ใช่คนเหนือเนาะออกแบบบอร์ดเกมนะครับภายใต้ชื่อ
บอร์ดเกมใจเปิงใจเจ้า แปลว่าใช้ถูกใจค่ะ ใจถูกใจไปถูกทางค่ะ เป็นบอร์ดเกมที่พวกเราสองคนออกแบบขึ้น บอร์ดเกมเกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงินค่ะ มีรายรับ รายจ่าย การออม แล้วก็การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียน เป็นบอร์ดเกมง่ายๆเลยค่ะ คล้ายๆบอร์ดเกมบันไดงูที่พวกเรารู้จักกันดี โดยใช้ปฏิทินเป็นกระดานค่ะ มีการทอยลูกเต๋า แล้วก็เดินไปตามช่องต่างๆ เมื่อตกที่ช่องไหนก็จะต้องทำภารกิจในช่องนั้นค่ะ ซึ่งภารกิจก็จะเป็นการ์ดที่พวกเราออกแบบไว้ อย่างเช่น ถ้าเดินไปตกในช่องการ์ดค่าใช้ประจำค่าใช้ประจำจะแปลว่าค่าใช้จ่ายประจำค่ะ จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของนักเรียน ถ้าเจอการ์ดนี้อ่ะต้องจ่ายเงินนะคะ ตกในช่องข่าวลายป้อหลวง ข่าวลายป้อหลวงนะคะ เป็นข่าวกิจกรรมที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้าน แล้วนักเรียนก็จะต้องเกิดรายรับรายจ่ายจากการเข้าร่วมกิจกรรมนั้น หรือจะเดินไปตกในช่องใครซื้อใครขาย แปลว่าอยากซื้ออยากขายค่ะ ช่องนี้จะเป็นการ์ดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ นักเรียนจะได้ตัดสินใจว่าจะซื้อของในการ์ดนั้นไหม ซึ่งถ้าซื้อเก็บไว้สามารถขายแล้วก็มีกำไรได้ในอนาคตค่ะ บอร์ดเกมของพวกเรานะคะ ใช้หลักการง่ายๆเลยก็คือใช้เรื่องใกล้ตัวของนักเรียนนะคะ มาเชื่อมโยงกับการใช้เงินในชีวิตประจำวันของนักเรียน ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานก็คือเกม ซึ่งมันได้ทั้งความสนุกสนาน แล้วก็ได้ทั้งทัศนคติที่ดีในการใช้เงินด้วยค่ะ อีกหนึ่งบทบาทหนึ่งนะคะ ในฐานะครู ผู้เรียนรู้ชีวิตกับลูกศิษย์ในห้องเรียน พวกเราได้ทบทวนตัวเองค่ะ ว่าสิ่งที่พวกเราได้เอาไปสอนนักเรียน พวกเราทำได้จริงหรือยัง พวกเราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกับทุกๆคนค่ะ มีค่าใช้จ่ายต่างๆมากมาย มี บัตรเครดิต มีการกู้หนี้ยืมสิน ซึ่งหลังจากที่พวกเราเอาเรื่องการเงินไปคุยกับนักเรียน เราก็กลับมาดูวินัยทางการเงินของตัวเอง ซึ่งจากที่เมื่อก่อนเรามีเงินเดือนเป็นก้อน แล้วก็ใช้ไปโดยที่ไม่ได้บริหารอะไรเลย เราก็กลับมาวางแผนการใช้เงินมากขึ้น จากที่เมื่อก่อนเคยใช้บัตรเครดิต แล้วก็จ่ายขั้นต่ำ แต่ว่าเราก็เลือกใช้บัตรเครดิต ในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น แล้วก็จ่ายให้เต็มจำนวนแทนค่ะ ก็เป็นการบริหารจัดการการเงินของพวกเราสองคนที่เปลี่ยนไปหลังจากที่ได้คุยกับนักเรียนค่ะ ทุกเรื่องราวที่พวกเรานำมาแชร์ในวันนี้นะคะ แม้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเรารู้สึกมีความสุขค่ะ มีความสุขที่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินกับนักเรียน แล้วก็กับตัวพวกเราเองด้วย จุดเริ่มต้นของแสงไฟในดวงดอย ที่เป็นแสงไฟที่เกิดจากการเรียนรู้ของครูกับนักเรียน ช่วยยืนยันความเชื่อของพวกเราที่ว่า ห้องเรียนการเงินสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และกับนักเรียนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
I N V E S T O R Y Investory Investory.